แดดจะร้อนแรงแค่ไหนก็ไม่สู้กับไฟที่ใช้กวนกะละแมกับไฟจากความตั้งใจของชาวบ้านที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือกวนกะละแมตั้งแต่เช้ามืดยันบ่าย เพราะประเพณีกวนกะละแมรามัญวัดลำมหาเมฆอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีสืบทอดมานานหลายสิบปีและ1ปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นในช่วงก่อนเทศกาลสงกรานต์ที่ชาวบ้านจะมารวมตัวกันกวนกะละแม กะละแมรามัญวัดลำมหาเมฆใช้เวลากวนไม่ต่ำกว่า 8 ชั่วโมงเพราะเป็นสูตรของคนมอญโบราณที่แม้มีวัตถุดิบแค่ 3 อย่างคือข้าวเหนียว 7 กิโลกรัมกะทิ 20 กิโลกรัมและน้ำตาล 14 กิโลกรัมแต่ขั้นตอนการทำไม่ง่าย ตั้งแต่แช่ข้าวเหนียวในน้ำนานกว่า 6 ชั่วโมงให้เม็ดข้าวนิ่มกับเคี่ยวหัวกะทินาน 2 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็เริ่มกวนหางกะทิกับข้าวเหนียวในกระทะใบใหญ่โดยต้องคอยควบคุมไฟจากเตาดินให้กำลังพอดี กวนจนกว่าเม็ดข้าวจะแตกละเอียดค่อยตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว กวนไปเรื่อยๆแบบห้ามหยุดเพื่อไม่ให้กะละแมไหม้และติดก้นหม้อและถ้าเริ่มเหนียวเกินไปจนกวนยากก็ค่อยๆใส่หัวกะทิลงไปให้กวนง่ายขึ้น กวนจนกว่ากะละแมจะมีสีดำก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อย ซึ่งตามสูตรของชาวบ้านชุมชนวัดลำมหาเมฆจะได้กะละแม 30 กิโลกรัมต่อการกวน 1 กระทะ
กวนมาตั้งแต่ปี 2544อะลูก ปีนี้ปี 2568 ประมาณ 23-24 ปีแล้วลูก กลัวอย่าให้ติดกระทะลูก ต้องกลัวนะมันถึงก้นเนี่ยถ้ามันติดกระทะแล้วมันไหม้มันจะเป็นก้อนๆ จนกว่า แป้งกะละแมเนี่ยมันจะร่อนจากกระทะอะ มันร่อนแล้วก็ใช้ได้ ประมาณครึ่งวันนะกว่าจะใช้ได้ เนี่ยลงประมาณ6 โมงอ่ะ บ่าย 2 โมงอะถึงจะได้ขึ้น
แรงดีไม่มีตก เพราะถ้าใครเริ่มเมื่อยจนกวนไม่ไหว ก็มีอีกหลายคนพร้อมรับไม้ต่อ และชาวบ้านชุมชนวัดลำมหาเมฆก็ยังมีเทคนิคการกวนให้ไม่เหนื่อยด้วย คือคนกวนต้องรู้ใจกันว่าถ้ากวนไปทิศทางเดียวจะไม่เปลืองแรง กับเทคนิคอีกอย่างคือไม้พายที่ใช้กวนจะต้องคอยลับคมอยู่ตลอด เพื่อให้สามารถขูดกะละแมระหว่างกวนไม่ให้ติดก้นกระทะ ภาพของชาวบ้านที่กวนกะละแมไปพร้อมกันหลายกระทะอยู่คู่กับเทศกาลสงกรานต์และวัดลำมหาเมฆมานาน โดยสมัยก่อนที่ชุมชนย่านนี้มีคนเชื้อสายมอญอาศัยอยู่เยอะ ก็จะร่วมกันนำผลผลิตต่างๆจากสวนมาเป็นวัตถุดิบและร่วมกันลงแรงกวนกะละแมที่วัด ซึ่งไม่ได้มีแต่ชาวบ้านเท่านั้น หากพระภิกษุและสามเณรก็ร่วมด้วยช่วยกัน เพื่ออนุรักษ์ประเพณีเก่าแก่และยังสร้างความเข้มแข็งระหว่างชุมชนกับวัด
จัดให้มีการกวนกะละแมนะซึ่งก็มีชาวบ้านนะเรารวมตัวกันมา มีมะพร้าวบ้างข้าวเหนียวบ้างน้ำตาลบ้างเนี่ยก็มารวมกันนะ รวมกันแรกๆเนี่ยก็กวนได้เยอะนะเพราะว่าช่วง แรกๆเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาว่างงานกันนะช่วงสงกรานต์ว่างงานกันก็จะมา ร่วมแรงกันนะโดยไม่ต้องจ้างนะเขามาด้วยสมัครใจเนี่ยมาด้วยสมัครใจถือว่ากวนกันเองซื้อกันเองแล้วก็ขายเงินก็ได้เข้ามาบำรุงวัดนะมาพัฒนาวัดวัดเป็นศูนย์รวมของชุมชนอยู่แล้วนะ ญาติโยมก็ช่วงเทศกาลเขาก็จะมาร่วมบุญกันได้บุญด้วยสนุกสนานเฮฮา
กระทะต่อกระทะแบบ non-stop เลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ากะละแมของที่วัดลำมหาเมฆเนี่ยเขาฮอตฮิตจริงๆค่ะทำกี่กระทะก็ไม่เคยพอขายหมดตลอด เพราะว่าทั้งหอมทั้งอร่อยค่ะ แต่ว่า 1 ปีเนี่ยก็มีครั้งเดียวเท่านั้นเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเจอกันอีกทีสงกรานต์ปีหน้าเลยค่ะ
ปีนี้วัดลำมหาเมฆจัดประเพณีกวนกะละแมรามัญ 4 วัน โดยกวนได้ทั้งหมด 25 กระทะ ซึ่งแม้จะถือว่าน้อยลงไปมากเมื่อเทียบกับสมัยก่อนที่กวนกะละแมได้มากเกือบ100 กระทะ ทั้งเพื่อทำบุญในวันสงกรานต์และเพื่อขายเป็นรายได้ หากสิ่งที่ได้มากกว่าปริมาณของกะละแม คือความสุขที่คนในชุมชนได้มารวมตัว พบปะพูดคุยกัน และโดยเฉพาะช่วงเวลาที่เพิ่งกวนกะละแมเสร็จ แล้วมีลูกค้าประจำมารออุดหนุนถึงที่วัด ก็ยิ่งเป็นความสุขของคนกวนที่ได้ทั้งแบ่งปันความอร่อยของกะละแมรามัญ และสืบสานประเพณีคู่ชุมชนไปพร้อมกัน วันนิตาวิมลเกต ThaiPBS รายงาน